เออ
ครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JOK The Channel ครับผม
นี่ก็อยู่
นี่พบกับคลิป battle นะครับผม
ระหว่าง
ระหว่าง โอราเคิล ครับ ซึ่งเล่นโดยแอดฟองนะครับผม
เอาละขึ้นช่างมันฮะ
ช่างมันช่างมัน
ช่าง
แล้วก็คาเงโร่ครับซึ่งเล่นโดยแอดออมครับผมตบมือ
ไอ้
ไอ้
เยโดไปกันไม่ธรรมดานะฮะ
เอฟ ซี มีเอฟซีแล้วผม
ผมทำเงากราฟิกดีไซน์
เปิดคลิปทีเดียวมีคนกรีดการ์ด
ก็เป็นคนวาดรูปไง
เดี๋ยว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 มึงมาสอนกูเล่นด้วยนะ
เนี่ยพี่ผมบอกให้ว่าถ้าผมเช็คใส่พี่นะพี่ตายไปแล้ว
นั่นสิ ทั้งจวงเงี้ยกูตายเถอะ
เกรดผมมันไม่เหมาะกันวาดขนาดเลยพี่
เก็บแค่นี้
เมื่อกี้มันกัดเท่าไหร่
นะถ้าเมื่อกี้ พี่
เมื่อกี้กัดเท่าไหร่
ที่ปล่อยอ่ะที่สามได้ชนะไปแล้ว
ผมเช็คผมผมปล่อยนะ
เพราะมันตีแค่สิบสามเองนะ
ผมคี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 อะ
อ่ะเก็บใบเดียวครับ
ผมเก็บสี่ใบอันนี้มันต่างกันด้วยจัดเนี่ย ฟ้ากับเหว
เขาบอกให้ต่อให้มึงนะเฟ้ย
ต่ออะไรล่ะเดี๋ยวว่าต่อให้
ลิฟสลิปเออคุมสวยนะพี่ชอบคุมนะ มันแนวดิ
คุมกำเนิดเหรอ
ใช่พี่ใจเย็นๆอ่ะเปลี่ยนสไตล์ไหมจะใช้สไตล์นี่เหรอ
หนักจัด เดี๋ยว
ไม่เปลี่ยนเป็นพวกนี้ใช่ไหม
อืมสิบห้า
โอ้โหทอยอย่างโกง
ตอนดับเลยวะ
ชุด
ก็ลูกมันไม่ไปอ่ะ
แค่ทอยแค่ทอยก็ขี้โกงแล้วครับผม
ตาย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 
น้ำมือนั่นพี่
ตายเป็นไร อะไรก็ได้
เปลี่ยนมือ
ไม่เป็นไรก็ได้ก็เข้า
สัตว์
เปลี่ยนทำไม
อือหือจั่วรัว
ยังยังอยู่อีกยังอยู่อีก
สกูไงตีแปดพัน
แปดพันปล่อยเลย
โคตรแม่ง
เป็นสาม
เข้าเลยครับ
ขี่ห้าพัน
โอ้โห
เฮ้ยมึงเรียนขี้เกอร์ปะเนี่ย
คิวครับผม
ทำใจได้ไง
เขาเรียนขี้เช่นกัน
โอ้ชิบหายการ
งงหมด What the fuck
ผมสกูไงไม่เป็นไรเอาละเคลื่อนมือเยอะเจสิ
แมงดาทะเล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจซิเนี่ย
แมงดาทะเล
ไม่ใช่ตะขาบเหรอพี่
เอาเหรอ
ไอ้
รู้กูเรียกมันแมงดาทะเล
ตะขาบเหรอ เป็นตัวอะไรวะกำลังคิดอยู่
ตะขาบ
ขาวมาเลยครับผม
ตีข้างก่อนครับ
มาตามดิ
แล้วก็ตีแหวน
โมกาดฮิวก็เทิร์นจั่วสกูอ่ะ
จะทำไหม
ก็เจสิไปดินั่นอะไรนั่นอะไรมือเยอะมือเยอะโอ้โหได้ตัวเก่งด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมแล้วเดี๋ยวผมเอ้ยบอมเปิดสิ
นี่คืออะไร
เออ
เปิดเจสิพี่
เครื่องอารมณ์ยังไงวะ
อันเนี้ยบาย
ข้างบนไง
ข้างบนเหรอ
ไม่ได้
แล้วก็สลูซ้ายขวา
กดหัวมันเนี่ย
โอเคกดหัว
เอาสองคีย์ออกไปเลย
ไม่ใช่
กับ
กดหัวแล้วก็อย่าย้ำนะ
กูเกลียดหน้าจอมากจากใจแม่งดูยากยาก
กด
สิบห้าตีแวน
กดหัวได้แต่อย่าย้ำนะ
เออคอมเมนต์
เข้าเลยครับ
หน้าเมนู
ออกเพลงที่นี่ไม่ได้โดนลิขสิทธิ์อ่ะ
ที่ปล่อยไม่ให้อะไรนะแม่งไม่มีกาด
เราไม่เปิดเพลงกันเนาะ
ประเด็นนะ
กำลังจะเปิดแต่พี่กำลังคิดคิดอยู่
ตัวยังพี่
เปิด
มาเปิดให้มานี่มา
เนี่ยคือตัว
กูเปิดเอง
เฮ้ยมาถึงผมไม่ได้มา
ไม่กูจะเปิดของมึง ตัวพี่
อันนี้พี่ตีจากกลางตรงไหน นั่นแหละครับ
เฮ้ยเอาเพลงนี้ดีกว่าเพลงนี้เด็ดฟังแล้วพาแน่นอน
ใส่กล่องคิดดู อ่ะ ยัดป่าวะ
อืม คอมจีดี
ทำพีจีดิพี่
ทำไมอ่ะ
ไม่พีจีมันฮิวมันไปไงได้ไหม
ถ้ามันหิว
เดี๋ยวนะครับผมกำลังหาเพลงครับ
พี่แพ้เองเพลแล้วพี่สลับขึ้นมาได้
อ่ะ
เข้ามาเลย
ติดที่
ห้าพันแบบ
อะไรคือติ๊กเกอร์วะ
ไอ้เหี้ยวะหนึ่งได
เข้าป่ะวันเนี้ยไม่
สิบห้า
ไม่เข้าแล้ว
เข้าปะไม่เข้าเนาะ
เออ
สไตล์กิเลนน้อยกอยใจ
อันนี้คืออะไร
ฮะ
นี่คืออะไร
คือมือมือพี่อ่ะก็คือมือพี่ไงพี่
มือ
เฮ้ยเข้ามาเลยดู
คิดคิดปุ๊บก็
หน้าเมนู
เอ้ยเปิดสองขึ้นมือหนึ่ง
อ่ะดอแวน
ไม่ต้องเลือกไว้
เริ่มไม่ถูกเลยครับ
แล้วไม่ถูกเลยอ่ะ
เริ่มไม่ถูกเลย
สักอันเนี่ย
พี่ไปไหนสวยพี่ไปไหนสวย
ใบนี้ใบนี้
เอาอันนี้
ใบนี้เข้มกว่า
เฮ้ย
มีค่าเหมือนกัน
เออกลับไป
อีกนิชัน
จบเนาะ
อ่าน
สแตนดอ
กลับบ้านมา
ตอบอะไร
ชอบ
ซามูไร
ไปก่อนกลับไปก่อนกลับไปก่อน
จริงเหรอ
เซ็กใครจูมีเดโว
อ่ะ
เพราะสองแดงมันเล่นไม่ได้
ไปจ้า
ปล่อยยังวะ
โอ้กูเล่นที่อะไรเนี่ยโปเกมอนบีบมะนาวข้างงูก็ได้
โอ้
ไม่เอา
ผมเข้าเลย
ไม่มีปีศาจเหรอกดเจนเบรกไม่ได้ไม่เท่เลย
โปเกมอนดีกว่า
เอานี้อันนี้
เออปีศาจอะโหด
วิสาดีกว่าไม่ใช่
All we need is try เข้าเลยเบล
อีกไฟ
พี่
ขี้
ฮิวเลย
ขี้มาลองข้างจั่ว
เดี๋ยวแค่รอ
รูปอื่นมันก็วาดตั้งเยอะตั้งแยะ
หลายดอเหลือเกิน
นี่
โอ้
ตูม
สองที
ให้เข้าเลย
เงินครับ
ยี่สิบเอ็ด จั่วไปไหม
ไลท์สไตล์
เย็ดแล้วมึงจะเข้าเมนเฟสให้กูซะแล้ว
ทาเคมิคัสกิคิวฐาน
เอ้ยทานก่อนไหมอ่า
ฐาน
ทานไหนเอาทานเลย
อันนี้เอาฐาน
ไม่อีกใบขึ้นน่ะ
เหงาเดี๋ยวนะสกิลทาเคครับเปิดสี่ หายหมดเลย
เช็คตาแล้ว
เดี๋ยวหงายเกมยังวะ
หายแล้วอันนั้นเจซิส
อ๋อ
ไปล่อตีเขาลูกอรุณแปลมาถ่ายเรา สี่สองไม่หนก
สองหกโห
นี่มัน เสือ
อีกอ่ะพี่อ่ะ
อ่ะ อีกทีไงแดมด้วยแต่ไม่ต้องละ
เกียร์บันห่างสี่สองเป็นหนึ่งสองกีขอ
ทำ
สองทีนะพี่ขอสามใบ
เกณฑ์หนึ่งขึ้นไป
เกรดหนึ่งขึ้นไปด้วย เท่าไหร่นะ
สองเป็นหนึ่ง
เกรดหนึ่งขึ้นไปอีก
ผมเป็นนี่ช็อปมาก่อนนะพี่
อาตาตะกี
โอ้อ่ะ
กีเมการานา
เย่กู
โน กีบินารี
ไป
หู
ไป
เหรอ
เออ
สีแค่นั้นน่ะไม่ได้ไม่ได้
เอางั้นเหรอโอเคได้
หรือแฟนเลยเหรอ
แต่ใช้มังกรดีป่าวะ
เออนั่นแหละ
กินแดงเหรอพี่จังหวะนี้มันมาเป็นแถวเลย
แล้วไงต่อ
เปิดมันดิ
เอฟเฟกต์แอคทีฟครับหงายตัวมันเอง
เดี๋ยว
ใจเย็น
สกิลเล่น
อ่ะ
ปึ๊บ
ไงตัวมันเองแล้วไงต่อ
ยิงหนึ่งแถวครับ
ยิงแถวเลือกเลือกอีกหนึ่งใบยิงแถวนั้นทั้งหมดเลย
แล้วคว่ำไหม
ไม่ความ
แล้วความผิดมันฟรี
ไอ้ฟังครับ
งั้นก็
ฟินิช
พี่หัดเล่นแคนแดงมั้งดิ
ไม่ชอบอ่ะ
ทำไมพี่ไม่ชอบแคนแดง
ทำเซนกะ
อีเลย
ไม่เยอะ
โอ้โห
รอ
ถ้าไม่มีคีย์ผมปล่อย
ขี้โกงอย่างนี้พี่เอาชนะไปเถอะ
อ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ให้นี่
อี กูขี้โกงตรงไหนเนี่ย
ได้เขาขี้โม้เลย
ต่อไป
แต่กูจะตายแล้วนะ
สามแดม
ซากุระ
ชีบูดาลอยทำไมไม่เล่นตัวกิเลนวะ
ทิ้งหนึ่ง
เราเล่นได้เหรอ
มึงยังไงเขาน่าจะปล่อยมึง ดูทรงแล้ว
เนี่ยมาใหม่
ไปแล้วไปแล้วไม่กลับมา
กี่มาไม่กะ
ตั้งแถวไปเลยต่อแถวต่อแถวบวก
มันเขายิงเล่นเหรอ
สองมัน สองมันหกพี่เออยิงกัน
สองหก
อะไรขึ้นถ้าไม่กลัวถ้ากลัวใครไงยิงงั้นเล่นอะไรไม่ได้ดิ
ขอหมื่น
แล้วนึงนะนี่ได้เนี่ย
อีกห้าพันสองไหน
เล่นนี่ไงเล่นจั่วเทพ
ใช่ไหม อ่ะอ่ะสองได้
เฮ้ย เฮ้ย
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 ห้าพันแมน
เฮ้ย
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 ไม่น่าเลย
สิบหก ต่ออะไรก็ได้สิบหก
หนึ่ง
Just need more
นั่นแหละถ้ารับเบรกพี่ เออมาแล้ว
เบรกไลท์คือ
เว้ย
แต่พี่ต้องเรียนมากกว่าผมนะพี่ถึงได้บวกห้าพันบวกพี่อะ
เหรอ
นี่ไงอีกใบหนึงก็มา
พี่ก็ลงมาอีกสองใบ
เออสองใบ
คิงกาลูโอ
พลังคีพลัง
ชาเซคืออิมาโตยูโกคาเซอะไรได้นะ
อยู่พี่ไม่ต้องยาก
ไหนโมตุซาเดโร
ลงไปเลย
ตาโอมาเรโร
เป็นไงวะ
ขออีกใบ
S P O T ป่ะ บล็อกสปอร์ตอ่ะ
สเตนะ ตัว
บล็อกสปอร์ตอ่ะไทย vanguard บล็อก
夢はなら
เออ
สปอร์ตอ่ะ
見えないもので展開いっぱいし
S B L O T B L O G ไทย vanguard บล็อกสปอร์ต
てると
เออทำไมพี่ไม่ต่อ ฝั่งอ๋อพี่ไม่มา
B L O G S P O T หรือว่า
ไม่หาสามไหมพี่
ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่
อ้าว มือพี่โอเคปะล่ะถามก่อน
ไม่ไม่ไม่เอาเท่านี้ก่อน
Just live more don't say no
อ่ะตีทำก่อน
เอา
say no
ท่อนเหี้ย
Just live more Don't say no
อ่ะ ตีครับ กัน
Just live more ลุกได้นะพี่
จริงๆแค่ดำ
อืม ไม่มีเนาะทิ้งกี่ใบอ่ะ
ยังไม่รู้
ทิ้งสามครับ
ทิ้งสาม
สามใบ
สแตนแมน
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ทิ้งสาม
อะไร
คว่ำกี่ใบ
Don't say no ไม่ทำครับ
ไม่ความลูกก็ตีเลย
แตนมัน
ไอเด็กในเพจบางทีมาถามพี่ครับตัวนี้มันใช้ดำใช้
ไป
heal damage ได้ด้วยเหรอครับ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เคยไม่เคยฮิวอ่ะอ่านมันฮิวเลย
อะไรคือทิกเกอร์
แอคเซกทอม
คือ
อ่านเลย
คือ
ไม่ไง
อ่านได้ตอนที่พอ
เฮ้ยเขาได้บอร์ดอ่ะ
ไม่อ่านได้ตอนที่พอ เมื่อหยุดนี้เข้าช่อง vanguard หรือ rear guard ถ้า
ไปพี่ไปจับแกนเหลือง
ได้บอร์ดการ์ดพี่
vanguard ของคุณเป็น
ดีกว่าไหม
โอ
clan โอ้ราเคิลทิ้งแทง
กูไปจับชาโดพาลาดินกูดีกว่า
อันนี้เทคผิดนี่เทคผิด
สามารถจ่ายค่าคอร์ส
สไป
ถ้าจ่ายนำการ์ดดำสิจากกองการ์ดของคุณลงช่อง
แต่พี่ชนะพี่หล่อมากเลยนะ
drop zone และจบ turn นั้นเลือกการ์ดหนึ่งใบจากช่อง
ได้ยินยัง
damage zone ของคุณ นำกลับเข้ากอง
เทคมันผิดไม่ใช่เหรอ
เหี้ย เก่งกว่าเขียนพี่
เทคผิดเทคผิดได้ใบนี้มันใบหนึ่งใบเทคผิด
สามเป็นสองพี่
ไอสัตว์พ่อมึงเอา top deck ลง drop zone แล้วดึง damage zone กลับ
เข้าเลย
ไอ้เหี้ยเก่งโอ้โหไม่ออกเลย
หิววะล่ะมึง
ไม่มี
ขอหมื่นพี่
แม่น
ความหนึ่งจน
สองสาม นี่นะ
ขอหมื่นเนาะ
ขออีกหมื่น
หมื่น
รับกอง
อันนี้กับกับกีโซนไปด้วย เอ้ยเอ้ยกูแท็กยังอาทิตย์ไม่เหรอ
พี่ขี้เด็กให้ผมดูเลยดิเหลืออะไรบ้างอะ
ถ้าเหลือ
นายหลอดไปหมดนะ
มันตัดมันตัด
มือกี่ใบอ่ะ
Golden life baby now
แปดโตมานาฟิโอยูอานา
โอ้
just leave just leave
just live just live just live
จะตายเลย
just leave more อิมาโตยูซาเบวาไนโมโตทาเนโม
กูแฟน
โอมา
นี่เหรอ
อืม
กินแดงพี่
คนที่บอกห้าพันต่อจำนวนยูนิตที่ถูกรีทายด้วยเอฟเฟกต์การ์ด
เออ
อืม
เปิดไปดิเปิดดิไม่เปิดนะ
แถวหนึ่งอะแถวไหนก็ได้มัน
แอคทีฟเอ้ยพี่กดเทคฐานเปล่าความหนึ่งยิงหนึ่ง
เออเออว่ะพี่ยืนฐานอยู่นี้ว่ะความ
เอ อ
อ่านี่คือฐานมันเหรอ
ดิ
ใช่
เทคฐานเมื่อสไตล์ความหนึ่งยิงหนึ่งใบ
ความหนึ่งยิงหนึ่ง
ความหนึ่ง
พี่เลือกยิงเลย
เลิกยิงเลย
สามหนึ่ง
พี่ก็ยิงแหละแล้วพี่ไม่ก็ยิงตรงไหนก็ได้แล้วพี่ก็กวาดแถวนี้ทิ้งไป
ยิง
ยิงอ่ะยิงนี่อ่ะ
วันนี้ก็บอกห้าพัน
ห้าพันแล้วก็แอคทีฟเทคแวนครับ
แล้วก็ เปิดมันเนาะ
ในโม
ปึ๊บยิงแถวนี้
เจเน
นี่เปิดแล้วนี่หว่า
อืม
ยิงหนึ่งแถว
วันนี้ผมหมื่นห้า
ถูกแล้วนี่พี่ก็ต้องเปิดมัน
เปิดอีกใบหนึ่งเป็นสามใบ
อ๋อเหรอ
เออชื่ออะไรเนี่ย
โอเค
ชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้บวกหมื่นห้าครับ
บอกหมื่นห้า
ไปเลย
ให้เขากาดกัน อืมไม่กาด
คีคีนะ
เออตายเลย
แป๊บนึง
ไม่มีเว้ย
มันจ่ายครบก่อนเหรอจ่ายนี้
ไม่มีเว้ย
มีพีจีด้วย
มีเท่าไหร่สองได้ใช่ปะ
คีพลังข้างนี้
สามได้
อ้าวมันนิวไม่ใช่ว่ะ
โอ้เล่นก็ชนะอีกไอ้เหี้ย
พี่เพชรพี่เพชรพี่เพชรใครได้พี่เพชรใครชนะใครชนะ
กูไม่อยากจะเล่นให้มันชนะเลยไอ้เหี้ยมาขายของไหมมึงอะ
ใครชนะใครพี่ชนะ
ไอ้เหี้ยออมเล่น
ตันแวนใช่ปะ
ไปเลยพี่ขายของต่อ
เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ แสดงว่าเด็กนี้มันดี ขนาดผมเล่นไม่เป็นผมยังชนะเลย
โอ้โห มึงนี่เป็นคนเพื่อนกูเลยแม่งคนดีชิบหาย
ขายขายได้ขายได้อย่างนี้
คำพูดติดหูสัสๆ
โอเคสำหรับคลิปนี้นะ
ก็
จบไปแล้วนะครับผม
จบแล้วนะครับผมชัยชนะตกเป็นของเด็กคังเองอีกแล้วนะครับผม
ขอบคุณสปอนเซอร์ ซี เจ อาร์ นะที่การสนับสนุนดีๆอย่างนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้
เมื่อกี้ก็สูตรสองอันนี้มา
ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามเรากด Subscribe นะ
สิบห้า
ติดตามได้อีกช่องทางคือ Facebook vanguard จี จี คิดนะครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย